สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบมเช่นเคยนะคะ ที่ร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีเขตหนองจอกนะคะ นี่วันนี้แบมจะพามาชมเป็น Toyota Vios 1.5G เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2017 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 49,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนสูงสุด 84 งวด ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดหารถเก๋งผ่อนสบายปีใหม่ๆ แนะนำเลยนะคะ นี่มาชมกันเลย คันนี้เป็นสีเทานะคะ สีบรอนซ์เทา ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daylight ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบนะคะ สวยๆเลย สีแท้เดิมโรงงานนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ คันนี้ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้นะคะ นี่ ภายนอกตัวรถสวยๆเดิมๆเลยนะคะ น่าใช้งานมากๆ ออกรถที่ร้านไปรับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ ด้านหลังก็จะมีเป็นตัวเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ 2 จุด มีกล้องถอยจอดนะคะ นี่ โลโก้ Vios Toyota มาครบนะคะ เดี๋ยวมาชมห้องผู้โดยสารก่อนเลย ภายในคันนี้นะคะจะเป็นสีเบจนะคะ ครีมครีมสีเบจ เบาะหนังสวยๆเลยนะคะ นี่เดิมๆเลย ลูกค้าท่านใดหารถเก๋งขนาดเล็กอยู่แนะนำเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าขอแค่เป็นอาชีพที่สามารถตรวจสอบได้ อย่าง รู้ที่มาที่ไปของเงินนะคะ ตรวจสอบได้นี่คันนี้ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมท มีกุญแจสำรองมาให้ แอร์เป็นแอร์ปรับอนาล็อกนะคะเป็นแอร์ออโต้นะคะคันนี้ลูกค้า วิทยุ CD MP3 ใช้งานได้ปกตินะคะ เบาะหนังเดิมๆเลยนะคะคันนี้ ลูกค้าท่านใดมองหาอยู่แนะนำเลยนะคะ ออกรถกับแบมที่ปฏิพัฒน์ออโต้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อแบมเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0942851746 นะคะ หรือแอดไลน์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ขอรูปรายละเอียดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าสอบถามได้เลยสำหรับคลิปนี้แบมขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ